ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล
เฉลิมบุญพระบาทเบื้องภูบดี เฉลิมฉัตรราชจักรีเกิกฟ้า เฉลิมพระเกียรติบารมีขจรทั่วทวีปเพย บุญพระลอยแหล่งล่า ปกเกล้าชาวสยาม สามภพทศนักน้อมนอบกร พระชนพระยศยงอมรยิ่งแล้ว พระเสถียรสถิตสถาพร พิริยภาพเพ็ญแห่เกษมสวัสดิ์สุขสรานแพร้วพรั่งพร้อมภูลเฉลิม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายสันทัดปล่องทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมคณะ
ราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี